What is Suri Ko A?
คุณน้องคะเขาอ่านว่า S sure
ว้าว เอสชัวโกโก้
Yes คุณน้องนะคะต้องดื่มตัวนี้เลยค่ะ
Yes, sorry.
เพราะว่าเขามีสารสกัดนะคะ จากส้มซัตสึมะจะช่วยนะคะ burn ไขมันหน้าท้องของเรา พวกพุงหมาน้อยแบบนี้ค่ะ มันจะยุบมันจะแฟบแบบเอาอยู่เลยค่ะคุณน้อง
ว้าว Burn พุง little dog
อือหื อ
big dog
อือหือ
police dog Wow, unbelievable.
อือ
<laughs>
สักหน่อยไหมคะสักหน่อย
Yeah, yeah, I I I need one glass.
โอเค โอเค มาแล้วค่ะ
อืมชงไว้แล้วเหรอ
ไปชงแล้วค่ะ ลองชิมดูสิคะ
แก้วนี้หลายคลิปแล้วนะ
เอานะ
โอเคโอเค
เป็นไงคะ
ว้าวมามีอร่อย
How is it?
ฮะ
Delicious?
Delicious, yeah.
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย อร่อยกลมกลม and burn burn
Yeah, burn burn.
burn burn today. Oh.